ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel กติกานี้ไหวไหม เลดั๊คแชมป์มวยพม่ายังไม่ยอมจบเสนอแบบนี้ถึงบัวขาว ตายกันไปข้าง เดฟ เลดั๊ค นักมวยชาวแคนาดาดีกรีแชมป์เลธเหว่ย มวยพม่าคาดเชือกยังคงออกมาท้าทายดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยวัย สามสิบเก้า ปีให้มาเจอกันบนสังเวียนอย่างต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมานักชกแคนาดาวัย ยี่สิบเก้า ปีอยากที่จะวัดฝีมือกับบัวขาวเป็นอย่างมาก โดยพยายามท้าทายมาตั้งแต่เมื่อกลางปี สองห้าหกสาม แต่สุดท้ายไฟต์ดังกล่าวที่เจ้าตัวหวังว่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวก็ไม่เคยเกิดขึ้น ถึงขั้นที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาออกมายั่วยุด้วยการนำปัญหาภายในครอบครัวของบัวขาวบัญชาเมฆที่กำลังเป็นคดีฟ้องร้องกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูเป็นเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทมาเป็นชนวนในการท้าทาย แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเดฟ เลดั๊ค นักชกขวัญใจชาวพม่ายังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่อยากจะวัดฝีมือกับดำดอทคอม โดยได้แชร์กติกาบนสังเวียนหากได้เจอกับยอดนักชกขวัญใจชาวไทยบนสังเวียนเอาไว้แบบนี้ การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มวยยกเดียว เก้า นาที ต้องชนะน็อกเท่านั้นไม่มีการให้คะแนน ยืนครบยก เก้า นาทีคือเสมอกัน หมัดเท้าเข่าและศอกใช้ได้หมด ไม่มีการใช้หัวโขกสำหรับเดฟ เลดั๊ค นักชกเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ประวัติการชกถือว่าไม่ธรรมดา ด้วยสถิติชนะ หก เสมอ หก ครบ ห้า ยกไม่มีฝ่ายใดน็อกถือว่าเสมอกัน นั่นถือเป็นขวัญใจชาวพม่า เนื่องจากโค้ชยกย่องศิลปะการต่อสู้เลธเหว่ยมวยพม่าคาดเชือกว่าเป็นที่หนึ่งของโลก แม้ที่ผ่านมาเจ้าตัวจะเคยร่ำเรียนมวยไทยและใช้หากินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตมาก่อนก็ตาม ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปใช้ชีวิตที่พม่า และพยายามสร้างกระแสให้เกิดการประลองฝีมือระหว่างศิลปะการต่อสู้มวยพม่ากับศิลปะต่อสู้มวยไทย